ชาวพุทธเราเป็นคนส่วนน้อยอยู่แล้วล่ะคนส่วนใหญ่ในเมืองไทยเงี้ยบอกว่าเป็นพุทธเป็นพุทธเป็นแต่ปากแหละ ถ้ายังกินเหล้าอยู่มันก็ไม่ใช่หรอกนะ ยังทำอะไรไม่ถูกต้องอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่หรอก นับถือพระพุทธเจ้าถามว่านับถือยังไง ก็ตะเวนไปไหว้พระพุทธรูปวัดโน้นวัดนี้อันนี้ไม่ได้นับถือพระพุทธเจ้า นี่นับถือพระแบบเทวรูป ไปขอโชคขอลาภอะไรเงี้ยนี่เขาก็ยังไม่ใช่ ไม่ใช่ชาวพุทธแท้ๆหรอก ยังมี ความไม่เข้าใจ เขาไม่เข้าใจอะไรไม่เข้าใจกฎแห่งกรรม อย่างไปขอโชคลาภเงี้ย ขอกันได้หรือ ถ้าขอได้ในโลกนี้ไม่มีคนจนหรอก ไม่ต้องเรียนเศรษฐศาสตร์วิชานี้ไม่จำเป็นเลย เพราะทุกคนไปขอจุดธูปขอนางตะเคียนที่แล้วรวยทุกคนอะไรเงี้ย ไม่ต้องไปเรียนเศรษฐศาสตร์อะไรเงี้ย แต่มันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหม ชาวพุทธมันต้องมีเหตุมีผลนะอย่างมงาย เชื่อกรรมเชื่อผลของกรรม เชื่อว่าการกระทำมีผล เชื่อนี้เรียกว่ากริยา การกระทำเนี่ยมีผล แล้วมีผลเป็นยังไงมีผลไปตามกฎแห่งกรรม เป็นกรรมวาทีเป็นกริยาวาที แล้วก็เชื่อมั่น ว่าเราจะต้องเพียรด้วยตัวของเราเอง มีวิริยะวาที เนี่ยเราถึงจะเป็นชาวพุทธที่แท้จริงได้ งั้นที่ลงทะเบียนเป็นชาวพุทธชาวพุทธนะมีน้อยหรอกที่เป็นชาวพุทธจริงๆเป็นชาวพุทธแล้วที่ลงมือศึกษาลงมือปฏิบัติทำให้สมควรแก่ธรรมก็น้อยมากอีก งั้นในเมื่อเรามีโอกาสแล้วนะอย่าทิ้งโอกาสนี้ให้สูญเปล่าไป